สวัสดีครับเอ๊โอ้โห หล่อมากวันนี้มั่นใจสุดๆ ครับ ชาวมุ้งมิ้งอยู่ตรงไหนส่งเสียงมาหน่อยนี่แหละ อินประภา ว้าว เชิญตรงกลางเลยนะฮะโอ้โหสวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือแบบออร่ามาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับมองจากไกลๆแล้วยิ่งเห็นใกล้ๆแบบนี้นะผิวดีมากครับผมบอกเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมฮะว่าดูแลผิวของเรายังไงบ้างโดยเฉพาะผิวหน้าของเราครับ
ตื่นเต้นมาก ค่ะแน่นอนเลยว่าก็ต้องต้องมีนวัตกรรมที่ดีอ่าอย่างวันนี้มางาน
อืม
MERZ AESTHETIC จริงๆก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่พิมพ์ก็เลือกที่จะดูแลตัวเอง
ครับ พัดครับผมเชิญเลย เอ๊ ว้าวหล่อมากวันนี้เท่มากเลย
ขอบคุณครับ
มาในชุดแบบว่าสูทสีขาวแบบนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
ครับวันนี้เป็นไงบ้างฮะความรู้สึกได้มาร่วม งานของเราวันนี้กับ MERZ AESTHETIC EXPO ครับ
ยินดีมากครับแล้วก็ตื่นเต้นเช่นกันผมว่าทุกคนก็น่าจะตื่นเต้น
ครับ
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามารอใครกันวันนี้
นี่มารอคุณนี่แหละ
ผม
ใช่มารอน้องเจนนี่แหละใช่ไหมเออแล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนของเราได้มากที่สุดด้วยนะครับ สวยตลอดกาลคนนี้ กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยจริงๆนะฮะ สวัสดีครับคุณดิวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวยมากสวยมากจริงๆครับผมคุณดิวรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานกับ
ขอบคุณค่ะ
MERZ AESTHETIC ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้โอ้โหเป็นคุณแม่ทีละเดช เย้ ว้าว โอ้โห สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเป็นหนุ่มฮอตเนี่ย
สวัสดีครับ
คุณเป็นหนุ่มฮอตนะพอๆกับอากาศของเราวันนี้เลย
ครับ เราฮะ เยี่ยมยอด
นะฮะนี่
ครับผม
อเล็กซ์รู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกับ MERZ AESTHETIC ครับ
ดีใจมากนะครับผมแล้วก็ ขอเชิญชวนก่อนเลยแล้วกันว่าว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยงานมีถึงแค่วันที่ เจ็ด เท่านั้น
ใช่
และมีกิจกรรมพิเศษข้างในเยอะแยะมากมายถึงวันที่
ถูกต้อง
เจ็ดนะฮะใครที่ คือทุกวันเนี่ยเรียกว่า ด้วยวัยอะ
ครับ
เล็กไม่แน่ใจว่าวัยหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมันเยอะขึ้นทำให้แบบ อะไรต่างๆ มันอาจจะ
หยดคลอย
หย่อนคล้อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเชิญชวนกับผมที่
ครับ
MERZ Aesthetic
สวยมาก ดูดีมากมั่นใจมากๆเลยแล้วก็แบบดูดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จริงๆรู้ว่าทุกคนไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นแต่อยากทำทุกอย่างให้ตัวเองดูมั่นใจขึ้น
อืม
และยิ่งยุคสมัยเนี้ยคือเราต้องสู้เนอะสาวๆเราเราต้องสู้จริงๆค่ะซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้เห็นได้เลยทุกคนก็คือสู้เพราะว่าแดดร้อนมาก
ครับ ครับผม
ค่ะ
จริงเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณคริสบอกนะครับว่าเราแบบต้องอย่าหยุดเนาะแล้ว
ค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับเช่นเดียวกันครับกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรท่านนี้ได้ครับคุณแอฟทักษะ เย้ สวัสดีครับคุณแอฟครับ สวยมากๆทำไมถึงสวยอะไรขนาดนี้คุณแอฟ
โอ้ขอบคุณค่ะปากหวานที่สุด
ครับผมอ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มาเยี่ยมบ้าน MERZ AESTHETIC EXPO ของเราครับ
โอ้รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ มาร่วมงานนะคะสำหรับ MERZ AESTHETIC EXPO ในวันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยยังอยากมาอีกเลยนะเพราะรู้สึกงานจัดถึงวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้เลยครับ
ค่ะแล้วก็ดีใจด้วยวันนี้ได้มาเจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้นะคะ
อ่า ครับผมโหวันนี้แบบทุกคนตั้งใจมารอพบกับเหล่าศิลปินแล้วก็รวมถึงคุณแอฟด้วย
เอาจริงๆเอาวัยก็รุ่นรุ่นคริสนะ <laughs> แอบแซวนิดนึง
ครับ
อ่ารุ่นรุ่นเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นรุ่นที่ละเลยไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เราเราจะปล่อยเหมือนตอนเด็ก ๆ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ใจในการดูแลตัวเองตั้งแต่ภายนอกภายในเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน มาถึงยุคนี้แล้วนะคะ ต้อง มันจะมีบางอย่างที่แม้กระทั่งการดูแลตัวเอง การทานอาหารให้ครบห้าหมู่หรือการออกกำลังกาย ก็ สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด
อาจจะยังไม่เพียงพอ
ใช่ไม่เพียงพอเราก็ต้องเพิ่มเติม
ครับ อยากให้คุณแอฟหันไปทางไหนส่งเสียงกรี๊ดมาได้นะอ่า นี่ นะฮะจะได้หันไปสบตาแล้วก็มองกล้องได้ถูกนะฮะ ส่งเสียงดังๆครับมาเลยมาเลย เย้ ว้าว สวัสดีครับมาริโอครับ
สวัสดีครับ
คุณทำไมแบบคุณยิ่งโตแล้วแบบคุณยิ่งดูดีคุณยิ่งแบบดู มั่นใจมากขึ้น
พี่กินข้าวยังฮะเดี๋ยวผมเลี้ยงเลย
โอเค
ครับ
จริงๆไม่เพราะเราเห็นคุณมาตั้งแต่เด็กๆไง
ครับผม
เออแล้วตอนนี้คุณแบบโอ้โห smart ดูดีดูมั่นใจมากนะฮะคุณมีเคล็ดลับไหมฮะ
ก็มีก็ต้อง มีผลิตภัณฑ์เสริมความงามมีอะไรที่คอยช่วยเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันก็ก้าวหน้าไปไกลแล้วครับมีอะไรที่คอยช่วยเราเพราะว่าเรามนุษย์ทุกคนก็ต้องสู้กับความแก่อยู่แล้วครับ
อืม อ่าทำไมหันมาทางนี้นะครับ
ครับ
พอพูดถึงความแก่
เปล่าผมแค่พูดให้พี่ฟังผมไม่ได้หมายถึงพี่
โอเค โอเค
ครับพี่
นะฮะน้องก็อย่างที่มาแล้วว่าบอกเห็นไหมเขาก็ยังดูแลตัวเอง
ครับ
สม่ำเสมอเลยเนาะแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่เสริมความงามก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะนี่เดี๋ยวให้มาริโอเชิญชวนหน่อยดีครับจัดกันจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ครับ
ครับ ก็อยากฝากเชิญชวนแฟนๆแฟนคลับของโอ้นะครับก็อย่าลืมมางาน
เลย อยากให้มาริโอหันไปมองไหมฮะ บี ที เอส ได้ยินไหมครับส่งเสียงกรี๊ดมาจาก บี ที เอส ได้นะฮะ <laughs> ด้านนู้นด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ มากันเยอะมากจริงๆโอเคไหมโอเคไหมฝั่งนู้นได้หรือยัง น้องโอ้น้องโอ้ขอขอซ้ายมือทีฮะส่งเสียงกรี๊ดมาส่งเสียงกรี๊ดมา เฮ้ ส่งเสียงมาคิมเบอร์รี่ เย้ ว้าว สวยมาก สวัสดีนะคิมเบอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมโอ้โหสวยไหมทุกคน สวยมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ ออร่าจับเป็นพิเศษนะฮะ
อ๋อ
ครับผมตั้งแต่จะเป็นว่าที่
ค่ะ
นะ <laughs> สวยมากๆนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
MERZ Aesthetic ของเราครับ
โหรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะเพราะว่าจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทางเมิร์ซเพราะว่าแบบ
อืม
ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะก็ขอให้แบบปังๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ
ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเทคนิคยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็คือก็ดูแล มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะจากภายในสู่ภายนอกก็คือดูแลหมดทุกอย่างแต่ว่ายิ่งเฉพาะช่วงนี้ก็คือเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นวันแต่งงานแล้วนะคะ
อืม ครับ อื ม
ก็ ก็ยิ่งต้องแบบ
ทำไมเขินไม่รู้เหมือนกันนะ
เขินเหมือนกัน <laughs> ก็ยิ่งต้องแบบดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะค่ะช่วงนี้ก็จะเน้นแบบ
ครับ
ทำให้ตัวเองแบบจิตใจสบายด้วยแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบไปดูแลผิวอะไรอย่างนี้บ้างค่ะ
อืม ครับ อ่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ นี่แหละครับ เราศิลปินดาราและก็เซเลบริตี้ทั้งสิบท่านที่วันนี้มาเผยความมั่นใจความดูดีในสไตล์ของแต่ละคนถ้าเราได้เห็นนะครับว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพ ว้าวสวยมากนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับทุกคนครับส่งเสียงกับคิมเบอร์รี่ เชิญเลยครับ ขอบคุณมาก